บอสโอ้ยบอสเจอทันจิโร่สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีค่ะ
วันนี้บอสจะมาอะไร มาดูสวนมาที่มาเล่นน้ำใช่ไหม
ใช่
สวนน้ำโพโรโรโอ้มาเจอ วันที่สองเปิดตัวหนังพอดีเลย ใช่ไหมทันจิโร่ใช่ไหม มันคือเรื่องอะไร
Demon Slayer
โอเค นี่บอสเรามา แต่วันนี้เรามาสวนน้ำนะ
หวานหวานอีก
<laughs> ตื่นเต้นใหญ่เลย วันนี้เรามาสวนน้ำอะไร โปโลโลปาร์คใช่ไหม ไปกันต่อเลย ไป
บาย
ตามบอสไปเลย
บาย
ไป โอ้ย
ตัวบทได้
ตัวอะไรนะ
ตัวอะไร
ตัวอะไร
ตัวบทได้
ตัวบอดไดคืออะไร ตัวบอดไดอุ้ยมีมีที่เปิดประตูเปิดประตูเปิดปิดเลื่อนด้วย อันนี้เป็นสวนน้ำ สวนแรกของโลกเลยนะสวนน้ำลอยฟ้าใช่ไหม ไป
นี่คือสวนน้ำส่วนแรกของโลกเลยอ่ะ
เราไปเปลี่ยนชุดกัน เราไปเปลี่ยนชุดกัน
ได้เปลี่ยน
โอเค บอสตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในสวนน้ำแล้วใช่ไหม
ได้
ไปเราไปดูกันเลยดีกว่ามีอะไรบ้างโอ้ยอันแรกอันไหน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  โอ้เอาว้า ไปดิขึ้นตรงไหน เฮ้ย เอาอันไหน นี่มันมีอันนี้ด้วยใช่ไหม บอส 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 มันมีอันนี้ด้วยใช่ไหมว้าว เห็นไหม บอสชอบเล่นเหรอเนี้ยใช่ไหมไปยืนรอเหรอ เอ้า
คิวห่วงยางคิวที่หกติดต่อรับห่วงยางที่ลานเช่าด้วยค่ะ Group queue number six please contact rental shop. Thank you.
เฮ้ยมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วย บ๊ายบายว้าว อยู่นี่ ฮะเอามีอันนี้ด้วยเหรอ ไปกันเลยไหม ไปกันไหม ไปไป บอส บอส อันนู้นจะเต็มแล้วอันนู้นจะเต็มแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วมันกำลังจะเทแล้วเร็วเร็วเร็ว ทันไหม ทันเหรอ เอาอันไหนอีกอะ อันนี้ก็มีเหมือนกันเหรอ มันจะเทลงมาใช่ไหม
ไม่แต่ว่าพ่อต้องผลักมัน
ต้องผลักไม่ผลักอันนู้นมันเป็นร่วงเองมันร่วงเอง มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เต็ม
อะไรนะ
มันจะเต็ม
มันเต็มไปแล้ว มันร่วงไปแล้ว มันมีสไลเดอร์อีกนะบอสพอเบียร์ไปสไลเดอร์ตรงนู้นนะ ตรงนู้น บอสก่อนจะไปเราเจอนี่ใช่ไหม ไปเราไปตรงนู้นดิเราวิ่งมาเร็วว้า โอเคไปกันเลย โอ้โห ว้าว มาเร็วปู ตุ้ม ไปกันไปกันต่อ ไป นี่บอสบอสสระใหญ่มีอะไรด้วยล่องแก่งใช่ไหม ใช่ไหม ที่นี่มีล่องแก่งด้วยใช่ไหม ตอนนี้เรามาถึงสระ ล่องแก่งใช่ไหมโอเคไปกันเลย let's go ตีลังกาไปแล้วหนึ่ง ตู้ ขึ้นไม่ได้สักที ไปกันยังพร้อมยัง ไป แม่ดันแรงๆเลย ฮึบ
มังกรมา
ฮะ
มังกรมา
มังกรมา
ไปเล
ไปเลย
ย
เว้ยมีมีมังกรอยู่บนนู้นด้วยเหรอเป็นถ้ำมังกรเหรอ ถ้ำมังกรมีน้ำตกด้วย
ใช่
ไป
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว let's go โอ้โห
ตกที่นึกว่าหลุด
อะไรนะ
ตกที่นึกว่าหลุด
เอาตกทีแว่นหลุดไปแล้วใส่ไหมใส่ไหมโอ้ ใส่ไหมใส่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เหมือนตัวที่อยู่ในปั๊มเลยอะ บอสใจถึงเปล่า บอสใจถึงเปล่าเดี๋ยวจะไปขึ้นอันนี้ต่อใจถึงเปล่าเนี่ยเขาโค้งเนี่ยเขาโค้งเนี่ยเขาโค้งเนี่ยมีตรงนู้นเนี่ยกล้าเปล่า บอส กล้าปะครับพร้อมยังพร้อมเปล่านี่เรามารอห่วงยางขึ้นที่สูงที่สุดใช่ไหม โอเค ตอนนี้เรามา
พ่อหนูว่ามันตีลังกาไหม
ตอนนี้เราจะมาลงไปถึงข้างล่างเลยนะ
มันตีลังกาตรงนั้นไหม
ตีลังกาตรงนั้นล่ะไปที่ตีลังกาตรงนั้นด้วย
มันตีลังกาเหรอ
ใช่ถามพี่เลย ใช่ ไป ไปเลยเร็วบอสนั่งหน้าพ่อเบียร์นั่งหลังพ่อเบียร์ครับ
หนูนั่งหลัง
นั่งหน้าบอสนั่งหน้า
หนูนั่งหลัง หนูอยากนั่งหลัง
ไม่ได้ไม่ได้เขาให้นั่งหน้าครับ
แก
โอเค ไปแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าอุโมงค์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร่งมากเลย โอเค ขอบคุณครับ เป็นไงบ้าง
โอ้โห
เป็นไงบ้าง
ไอไอตอนเกือบท้ายสุดอะมัน มันลายตาเลย
มันได้ค่ะ
มันลายตาอยาก
ไป
อยากเล่นอีกอ่ะ
ไปไปต่อแถวครับ พร้อมยัง บายบาย
ตาจะได้ ตัวไหนคะ
สู้เปล่าเนี่ยบอสต้องไปคนเดียวนะ โอเคไหมเพราะว่ามันจะไปตรงนู้นไปลงตรงนั้น กำลังเข้าไปตรงนี้โอเคไหม โอเคว่าไปคนเดียวนะ
เปล่าอ่ะ
ฮะ
ตรงนั้นมันเขย่า
เขย่าไม่เป็นไรนะเห็นไหมเขาไปกันอ่ะโอเคเขย่านิดเดียว รอก่อนนะครับ ไปแล้ว บอสสนุกไหมครับวันนี้
สนุก
โอ้สนุกเล่นนานไหม ทั้งวันเลยเดี๋ยวดูมือดิแบมือให้ดูหน่อยดิ
นาน
อุ้ยดูมือไหนดูมืออีกข้างหนึ่งดูหันหน้ามาดิโอ้มือเหี่ยวสองข้างเลย สนุกมากๆเลยนะที่เนี่ยวันหลังมาอีกไหมเราอ่ะมาอีกไหมโอเคสำหรับคลิปนี้
แต่ตรงนี้ก็เหี่ยว ขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บอส
ให้ช่องบอสซ่าพาสนุกด้วยนะ กดแชร์ด้วย
บายบาย บายบา
บ๊ายบาย
ย